ครับทางภัทรเรามองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้เนี่ยจะโต สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะมองต่ำกว่าทางการที่มองว่าโตประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรามองว่าการส่งออกเนี่ยฟื้นตัวแต่ก็ฟื้นตัวได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นไม่ได้เพิ่มไปสูงมาก ทั้งนี้เพราะว่าประเทศไทยเราอยู่ระหว่างการฟื้นภาคการผลิตนะครับกว่าจะใช้เวลาก็ประมาณสักสองไตรมาสกับสองเนี่ยทาง Merrill Lynch ซึ่งเป็นพันธมิตรของภัทรเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจโลก มีความเสี่ยงสูงนะครับโดยเฉพาะในในภูมิภาคยุโรปซึ่งกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยฉะนั้นในครึ่งแรกของปีเนี่ยจะมีความหวั่นไหวเรื่องยุโรปค่อนข้างมากเศรษฐกิจยุโรปจะตกต่ำนะครับคือจะหดตัวเพราะฉะนั้นเราก็เลย ตั้งเป้าของการส่งออกไว้ไม่สูงมากครับ ก็ก็ชัดเจนว่าเป็นการ ลงทุนนะครับเพื่อที่จะ ฟื้นฟูธุรกิจต่างๆชัดเจนเลยว่าทุกคนต้อง ต้องแก้ปัญหาที่ตัวเองเผชิญอยู่นะครับในเรื่องการซ่อมแซมเรื่องน้ำท่วมนำเข้าวัตถุดิบนำเข้าเครื่องจักรทางรัฐเองก็คงจะใช้จ่ายเงินจำนวนจำนวนหนึ่งในการที่จะป้องกันเรื่องของ น้ำท่วมครั้งต่อไปไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ เงินเฟ้อเป็นไปได้ว่าจะมีความเสี่ยงสูงกว่าที่หลายคนคาดเอาไว้ด้วยเหตุผลที่ว่าหนึ่งราคาน้ำมันเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับสองทางการเองที่เคยมีการอุดหนุน พลังงานต่างๆเนี่ยต้องค่อยๆลดการอุดหนุนแล้วก็เพิ่มการเก็บเงินเข้ากองทุนนะครับ สามเนี่ยมีเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ แล้วก็สี่เรื่องพรก.โอนหนี้กองทุนฟื้นฟูเนี่ยถ้าเกิดในทางปฏิบัติเนี่ยอาจจะทำให้ มีแนวโน้มที่จะ ดอกที่จะทำให้ค่าเงินเนี่ยไม่ได้แข็งค่าและอ่อนค่าซึ่งก็กระทบกับเงินเฟ้อด้วยครับ
ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดนะฮะก็อย่างที่ทราบกันดีก็เป็นเรื่องของโลก และก็โดยเฉพาะเรื่องของยุโรปนะฮะ ผมว่าสถานการณ์ในยุโรปเนี่ย ยังไม่ใกล้ที่จะจบนะฮะแล้วแล้วก็จะมีข่าวไม่ดีออกมาอีกนะฮะ เลยสถานการณ์มันน่าจะแย่ลงก่อนที่มันจะเริ่มที่จะดีขึ้นนะฮะซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็คงส่งผลไปค่อนข้างทั่วโลกนะฮะทั่วโลก ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัว ฉุดนะฮะเรื่องของเศรษฐกิจไทย ไอ้ตัวที่จะช่วยก็ก็ ก็เหมือนกับที่คน พูดและฝากความหวังไว้เยอะฮะก็คงมีเรื่องของของรายจ่ายภาครัฐภาครัฐอะไรที่จะเข้ามานะฮะแต่ในแต่แต่ในภาพรวมเนี่ยนะฮะ ถ้าถามผมว่าไอ้ภาพรวมในแง่ของตัวเลขก่อนเนี่ยของปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็คงยากที่จะ สวยนักนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังไงเนี่ยโดยโครงสร้างพึ่งเรื่องของส่งออกเยอะ แล้วก็ไอ้ภาครัฐเนี่ยจะเข้ามาทดแทนได้ค่อนข้างลำบากนะฮะ ภาครัฐเองเนี่ยรายจ่ายทั้งหมดเนี่ย คิดเป็นสัดส่วนของ จี ดี พี เนี่ยแค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วมันจะมาทดแทนไอ้เรื่องของส่งออกที่มัน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยเป็นไปได้ยากแนวโน้ม ราคาน้ำมันโลก ผมว่าลง ตอนนี้นะฮะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอตัวลงนะฮะแล้วก็เมื่อไม่นานเนี่ย ไอ อี เอ เนี่ย International Energy Agency เนี่ยก็ออกมาโชว์ครั้งแรกๆเนี่ยที่ demand สำหรับน้ำมันโลกเนี่ย drop เนี่ยซึ่งซึ่งปกติเราจะไม่เห็นยกเว้นมันเป็นปีที่มันจะมีวิกฤตวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งตัวนี้ผมก็ว่าราคาน้ำมันโลกในดอลลาร์เนี่ยมันก็น่าที่จะจะจะไม่ไม่สูงนะฮะก็เลยมันก็ไม่น่าจะส่งแรงที่จะผลักดันมากมายขนาดนั้นเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อบ้านเรานะครับคือถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยสมมติอิหร่านมันเกิดไปบล็อกไอ้ไอ้ช่องแคบฮอร์มูสอะไรเงี้ย ของแน่ราคาน้ำมันมันก็คงคง spike นะฮะช่วงนั้นแต่ผมว่าไอ้ตัวที่มัน drive เรื่องของ ราคาน้ำมันเนี่ย แบบต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของฝั่ง demand คือคือถ้ามันบล็อกช่องแคบอะเอาจริงๆอะถ้ามันบล็อกช่องแคบเนี่ยนะ คุณคิดเลยว่าทุกคนจะปล่อยเขาบล็อกนาน ไปไม่ได้หรอกคือไม่รู้อเมริกาอเมริกามันก็ต้อง take action อะคือโลกเนี่ยอเมริกาจีนทุกคนเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยพึ่งไอ้ช่องแคบอันแคบๆอันเนี้ยใช่ไหมฮะมันปล่อยให้ใครไปบล็อกเนี่ยนานไม่ได้หรอกมันก็อาจจะเกิดอะไรเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายอะไรมากมายมหาศาลแต่ในที่สุดเนี่ยเขาก็ต้อง แก้ตรงนั้น